เราได้ยิน UVA UVB ถูกไหมคะ อีกตัวหนึ่งคือ UVC ค่ะ แต่ UVC เนี่ย คลื่นความถี่ของเขาจะไม่ยาวมากจะสั้น เพราะฉะนั้นถูกโอโซนที่ห่อหุ้มอยู่นอกโลกของเราเนี่ยสะท้อนกลับไปนะคะ มันก็เลยไม่สามารถเข้ามาอย่างโลกเราได้ ทีนี้ตัวการสำคัญที่เราจะต้องทากันแดดเพื่อป้องกันก็คือตัวแสง UVA กับ B นั่นเองนะคะ โดยที่WHO เนี่ยได้จัดให้ตัว UV นะคะเป็นสารก่อมะเร็งในมนุษย์กลุ่มที่ 1 นั่นแปลว่ามีระดับในเรื่องของความเสี่ยงต่อการก่อให้เกิดมะเร็งเนี่ยสูงที่สุดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราควรจะต้องทาครีมกันแดดนะคะจากรูปเนี่ยเราจะเห็นว่าตัว UVB กับ UVA เนี่ยมันเขาเรียกอะไรมาถึงผิวเราเนี่ยคนละระดับกันนะคะตัว UVB เนี่ยเขาจะมีคลื่นความถี่ที่สั้นกว่า เพราะฉะนั้นเวลาเขามาทำร้ายผิวเราเนี่ยเขาจะอยู่ที่ด้านนอก ผิวหนังกำพร้าของเรา คิดง่ายๆ เวลาเราไปทะเลค่ะ แล้วตัวดำกลับมาเลย อันนั้นน่ะคือ UVB นะคะ มันจะ burn ในส่วนของผิวหนังชั้นนอก แต่ UVA ร้ายกว่านั้นนะคะ เนื่องจากคลื่นความยาวเขาเนี่ยลงไปลึกนะคะ ถึงผิวชั้นแท้ของเราเลย ก็ทำให้ ผิวเราเนี่ยเกิดทั้งเรื่องของริ้วรอยนะคะ เรื่องของฝ้ากระนะคะ แล้วก็ในเรื่องของก่อมะเร็งให้เราได้อีกด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังไม่พอนะคะ ปัจจุบันมี UV A B แล้วอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของ blue light เนาะที่ทุกคนดูมือถือกันอยู่ตอนนี้นะคะ หรือหน้าจอหรือแสงไฟเนี่ยค่ะ ก็คือเป็น blue light หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการเลือกครีมกันแดดเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเราก็จะคำนึงถึงในส่วนของ SPF SPF เนี่ยเป็นค่าที่บอกถึง การป้องกันรังสี UVB นะคะว่าเป็น 50 บวก 70 80 90 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือแล้วแต่ชั่วโมงระยะเวลานะคะ ปกติ 50 บวกเนี่ยที่เราเห็นในท้องตลาดหรือแม้กระทั่งของ Atomy เนี่ยทุกตัวจะอยู่ที่ 50 บวก นั่นหมายความว่ามันสามารถป้องกัน UVB ได้ยาวถึง 12.5 ชั่วโมง นะคะ ซึ่งเพียงพอที่เราจะทาครั้งหนึ่งต่อวันแล้วนะคะ แล้วก็ตัว PA ค่ะ PA ก็เป็นค่าที่แสดงให้เห็นถึงการป้องกันรังสี UVA นะคะ ใช้สัญลักษณ์เป็นบวกค่ะ ถ้ามีบวกเดียวก็คือ 2 เท่า 2 บวกคือ 4 เท่า 3 บวกคือ 8 เท่านะคะ แล้วก็ 4 บวกคือ 16 เท่านั่นเองนะคะ ของเรามีหลายซีรีส์เนาะ โอเคนะคะ แล้วก็อันนี้หญิงเติม 4 <laughs> มีแค่ 3 นะคะ ปัจจุบันคือมีถึง 4 บวกแล้วนะคะ ทีนี้ตัวกันแดดของ Atomy เองค่ะ มีหลายตัวนะคะที่เข้ามาในประเทศไทยก็คือมีทั้งหมด 4 ตัว วันนี้ก็จะพูดเร็วๆเนาะนะคะ ตัวแรกค่ะก็คือเป็นชื่อว่า Atomy Sunscreen นะคะ ตัวนี้เป็นตัวเรียกได้ว่าตัวดั้งเดิมของเรานะคะ ตัวนี้เนี่ย SPF 50 นะคะ 50 บวก แล้วก็ PA 3 บวก จุดเด่นของตัวนี้เขานิดนึงก็คือเขามี 2 สี มีสีขาวกับสีเบจให้เลือกนะคะ แต่ในเรื่องของ ส่วนผสมค่ะเขาก็จะเน้นในเรื่องของสมุนไพรค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็เวลาทาแล้วเนี่ยก็จะ คือหญิงเคยเอาตัวนี้ไปแนะนำ ครูคนหนึ่งที่เขาผิวแพ้ง่ายมาก คือเขารู้ว่าเขาต้องทากันแดด แต่เขาบอกว่าเขาลองกี่ยี่ห้อก็ไม่ได้ คือแพ้หมดเลยนะคะจนล่าสุดยี่ห้อเขาก็ไม่บอกนะว่ายี่ห้ออะไรเขาบอกว่าทาแล้วเนี่ยแพ้มากจนกระทั่งต้องไปนอนอยู่โรงพยาบาล ตอนที่เอาไปให้เราก็เสียวเหมือนกันนะคะว่าแบบเล่ามาซะน่ากลัวนะแต่พอเอาของเราไปทาให้สรุปใช้ได้ค่ะนะคะหญิงก็เลยมั่นใจในตัวนี้มากเลยว่าจริงๆแม้กระทั่งผิวแพ้ง่ายอย่างเคสที่เราเจอเนี่ยจริงๆเขาก็ทาได้นะคะตัวนี้เป็นเนื้อ matte นะคะแล้วก็มีสารบำรุงจากสมุนไพรเนี่ยค่อนข้างหลายตัวนะคะแล้วก็ของอะโทมี่จริงๆกันแดดทุกตัวค่ะเกลี่ยง่ายนะคะแล้วก็ไม่ต้องแบบ จะกลัวว่าหน้าจะลอยอะค่ะแบบเห็นตั้งแต่หน้าปากซอยอะไรเงี้ยไม่มีนะคะของอะโทมี่ทุกตัวนี่คือจะบอกว่าทาแล้วแบบหน้าจะเนียนแบบนวลมากนะคะตัวที่2ค่ะก็คือเป็น Absolute Essence Sun นะคะตัวนี้ เขาอยู่ในตระกูลของ Absolute นะคะก็คือจะเป็น Premium Line นะคะจุดเด่นของตัวนี้ก็คือนอกจาก SPF 50 แล้วนะคะ PA ก็คือเริ่มที่4บวกนะคะตัวนี้เนี่ยเขาจะมีลักษณะเป็นถ้าเป็นผู้หญิงแต่งหน้าเนาะเขาจะเรียกว่าเป็น primer นะคะก็คือเป็นตัวที่ทำให้หน้าเราเนี่ยเหมือนนวลขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นแต่งหน้าแล้วเนี่ยมันก็จะดูแบบสวยขึ้นนะคะแล้วก็อันนี้เป็น base น้ำเพราะฉะนั้นเวลาล้างเนี่ยเขาก็จะล้างออกค่อนข้างง่ายนะคะแต่ไม่กันน้ำนะรุ่นนี้ไม่กันน้ำรุ่นที่แล้วกันน้ำนะคะทีนี้เวลาเลือกใช้ก็อยากให้เลือกให้ตรงตามวัตถุประสงค์ที่ตัวเองใช้หรือชอบนะคะ นะคะโอเคนะแล้วก็ตัวนี้ค่ะเขามีสารสกัดนะคะจากพืชนะคะก็คือผักเบี้ยใหญ่แล้วก็ใบบัวบกในเรื่องของการลดการระคายเคืองนะคะแล้วก็ให้หน้าเนี่ยมีความชุ่มชื้นแล้วก็แข็งแรงนะคะที่สำคัญพอเขาเป็น Absolute Line สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะต้องมีเทคโนโลยีนะคะของ Cell Active Code ซึ่งอันนี้เราใช้ Brightening Code มานะคะทำให้หน้าสว่างกระจ่างใสนะคะบวกกับ Cell Active Technology ก็คือการส่งต่อเพราะฉะนั้นเวลาใช้แล้วเนี่ย ตัว Active Code เนี่ยมันจะวิ่งเข้าไปหาจุดบกพร่องนะคะไปแก้ไขไปช่วยที่จะทำให้สีผิวที่ไม่สม่ำเสมอเนี่ยมันเรียบเนียนยิ่งขึ้นนะคะอันนี้ก็คือเป็นในส่วนของเทคโนโลยีที่ใส่อยู่ในนี้นะคะพูดมาตั้งนานราคา390 บาทเท่านั้นเองนะคะปกติถ้าเป็นแบรนด์อื่นนี่คือแบบหลักพันแน่นอนนะคะถ้าเป็นแบบนี้ค่ะตัวที่3ตัวนี้จริงๆเป็นตัวที่หญิงชอบตัวหนึ่งนะคะแล้วก็ใช้อย่างวันนี้ก็คือจะใช้ตัวตะกี้นี้นะคะ Essence Sun ก่อนรอบหนึ่งแล้วก็ตามด้วย Snow Tone Up ปกติเป็นคนทา2ตัว <laughs> 2ตัวนะคะเพราะว่าตัวนี้ค่ะความพิเศษของเขาก็คือนอกจากจะเป็น SPF 50บวก PA 4บวกเหมือนตัวที่แล้วแล้วนะคะแต่สิ่งที่สำคัญคือเขาสามารถป้องกันแสงสีฟ้าได้ด้วยนะคะเพราะว่าส่วนผสมเขาใช้ zinc oxide ซึ่ง zinc oxide เนี่ย จุดเด่นของเขาก็คือช่วยป้องกันรังสี UV ยังไม่พอช่วยป้องกันในส่วนของแสงสีฟ้าแล้วก็รังสีอื่นๆด้วยนะคะเกิดจากลักษณะของการเรียงตัวของเขาทำให้เขาสามารถป้องกันรังสีได้ดียิ่งขึ้นนะคะแล้วก็พอเขาทำเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเคลือบอะค่ะเป็นเคลือบที่ผิวเรานะคะอย่างหนึ่งเนี่ยเวลาการสะท้อนกลับของแสงเนี่ย UV เนี่ยมันจะเป็นระเบียบมันก็เลยจะสามารถปกป้องผิวเราเนี่ยได้ทุกมุมเลยจะไม่มีช่องว่างเลยนะคะ อันนี้นะคะนอกจากจะ มี brightening coat เหมือนตัวตะกี้นี้แล้วนะคะก็ยังช่วยทำให้เราเนี่ยเสริมเกราะป้องกันด้วยนะคะแล้วก็ตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งนะคะส่วนผสมก็คือ resveratrol ตัวนี้ที่ฟังอาจจะแบบตัวอะไรคืออะไรนะคะถ้าเรานึกถึงไวน์แดง นะ ทานไวน์แดงใช่ไหมคะคนฝรั่งเศสคนยุโรป ทานไวน์แดงวันละแก้ววันละกรึบใช่ไหมให้ดูอ่อนเยาว์สุขภาพแข็งแรงนี่แหละค่ะสารที่เขาอยากจะได้ก็คือ resveratrol ตัวนี้นะคะเราเอามาใส่ใน Snow Tone Up ของเราด้วยนะคะก็จะเพิ่มความกระจ่างใสนะคะให้กับผิวแล้วก็เพิ่มความแข็งแรงแล้วก็ความชุ่มชื้นอันนี้เรียกว่าเป็นบท ทดสอบการป้องกันแสงสีฟ้านะคะได้ประมาณ 61% ก็ถือว่า ได้เยอะมากนะคะราคาค่ะ500 บาทนะคะตัวนี้กันน้ำด้วยกันแสงสีฟ้าด้วย UV ด้วยนะคะก็ปกติหญิงจะแนะนำนะคะให้สำหรับสาวๆออฟฟิศนะคะที่ต้องนั่งแบบ หน้าจอใช่จริงๆพวกเราก็เหมือนสาวออฟฟิศเนาะเพราะว่าดูแต่มือถือทั้งวันใช่ไหมเราก็ควรจะต้องใช้ตัวนี้ด้วยนะคะแล้วก็ตัวสุดท้ายของวันนี้นะคะก็คือ Fresh Sun Lotion จากชื่อนะคะ ตัวนี้ลักษณะเนื้อครีมเขาเป็นโลชั่นจากชื่อเพราะเขาบอกแล้วว่าเป็นโลชั่นนะคะตัวนี้เนี่ยสำคัญยังไงพิเศษยังไงนะคะปกติแล้วครีมกันแดดค่ะเขาจะแบ่งเป็น2กลุ่ม ที่พูดมาจริงน่าจะพูดแต่ทีแรกเนาะพูด <laughs> แบ่งเป็น2กลุ่มนะคะก็คือเป็น inorganic กับ organic ข้อแตกต่างของ2กลุ่มนี้ก็คือหลักในการ ทำงานกับตัว UV นะคะถ้าเป็น inorganic เนี่ยเขาจะใช้การสะท้อนกลับนะคะของตัว UV หมายความว่าพอตัว UV เข้ามาปุ๊บ พอเจอครีมที่เราทาเป็น inorganic เข้าไป UV เขาจะสะท้อนออกนะคะอันนี้เป็น inorganic อีกอันนึงก็คือเป็น organic organic เนี้ยหลักการในการทำ UV กับ UV ของเขาก็คือพอเราทาเสร็จปุ๊บเนี่ยแสง UV เข้าไปในผิวเราใช่ไหมคะเขาจะไปสลายอยู่ข้างใน ไม่เหมือนกัน2อันนะคะซึ่งมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะคะที่แตกต่างกันไปนะคะแต่สำหรับแบบ inorganic ที่เป็นสะท้อนกลับเนี่ยข้อดีคือมันจะเกิดการระคายเคืองต่อผิวน้อยมากเพราะมันไม่เข้าไปเลย UV มันไม่เข้าไปเลยนะคะ ในตัวนี้เนี่ยนะคะหลอดค่อนข้างใหญ่เนาะถ้าใครเห็นแล้วนะคะก็เราใช้สูตรเป็น inorganic 100% นะคะแล้วก็ใช้ zinc oxide ที่มีคุณสมบัติตามที่พูดตะกี้นี้นะคะในเรื่องของการป้องกัน UV แสงสีฟ้าแล้วก็รังสีตัวอื่นๆด้วยนะคะแล้วพอเป็น inorganic 100% เนี่ยมันก็คือสามารถใช้กับคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆได้ด้วยนะ โอเคนะคะแล้วก็ตัวเนื้อถ้าใครลองใช้แล้วเนี่ยจะรู้เลยว่า ชื่อเขาเป็นโลชั่นจริงแต่ผิวสัมผัสเขาว่าหญิงว่าไม่ค่อยเหมือนโลชั่นเพราะมันไม่เหนียวเหนอะหนะมันไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะคะแล้วก็ทาเนี่ยค่อนข้างบางเพราะอย่างปกติถ้าเราทาแบรนด์อื่นทาตัวเวลาไปเขาเรียกอะไรเวลาไปเที่ยวทะเลอะค่ะโหลมทรายพัดมาทีนี่เคลือบทรายทั้งตัวเลยคือติดอยู่กับครีมเลยอะแต่ของอะโทมี่ไม่เป็นนะคะเพราะว่าใช้มาแล้วนะคะหลายรอบตัวนี้นะคะเวลาไปทะเลนะคะเพราะว่าอย่างหนึ่งคือเขาจะมีตัว Soft Touch Powder ผสมลงไปนะคะทำให้ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะแล้วก็ช่วยบำรุงผิวด้วยที่สำคัญสูตรนี้ล้างออกง่ายมากนะคะถึงแม้จะกันน้ำอันนี้เป็นเทคโนโลยีที่หญิงคิดว่าทึ่งมากถึงแม้จะกันน้ำปกติกันน้ำต้องล้างออกยากถูกปะแต่อันเนี้ยล้างออกง่าย ใช้น้ำเปล่าหรือใช้โฟมปกติก็ได้นะคะแบบไม่ต้องถูแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะธรรมดาเลยนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้ค่ะก็จะมีสารบำรุงนะคะไม่ว่าจะเป็นไฮยาลูโรนิกนะคะ แพนทีนอลนะคะสารสกัดจากชาเขียวหรือว่าดอกคาโมไมล์ก็ช่วยในเรื่องของการบำรุงลดการระคายเคืองของผิวได้ด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะเป็นแบบเขาเรียกอะไร reef friendly ก่อนหน้านี้ไม่แน่ใจกี่ปีเนาะเราอาจจะได้ยินเรื่อง ตัวกันแดดถูกไหมเวลาเราทากันแดดแล้วเราก็ไปดำน้ำปะการังเป็นไงคะตายกันเป็นแถบใช่ไหมฟอกขาวนอกจากทำร้ายในเรื่องของตัวปะการังแล้วเนี่ยสัตว์น้ำใต้ทะเลอื่นๆเนี่ยเขาก็ได้รับผลจากการใช้นะคะในส่วนของครีมกันแดดที่มีส่วนผสมของออกซิเบนโซนตัวนี้เนี่ยอย่าคิดว่าไม่เป็นไรหรอก ปะการังอาจจะไม่โอเคเราเนี่ยแหละค่ะไม่โอเคด้วยนะคะเพราะว่าเป็นสารก่อมะเร็งที่น่ากลัวเหมือนกันนะคะแล้วก็มีปัญหากับระบบสืบพันธุ์ด้วยอันนี้ยิ่งน่ากลัวกว่านะคะแล้วก็กลิ่นค่ะเนื่องจากเขาสำหรับผิวแพ้ง่ายนะคะแล้วก็ใช้ได้ทั้งเด็กจนถึงคนสูงอายุที่บ้านเลยเรียกได้ว่าหลอดเดียวเนี่ยใช้ได้ทั้งบ้านนะคะกลิ่นเขาก็จะเป็นกลิ่นลักษณะอ่อนๆนะคะแบบไม่ฉุนมากนะคะใช้ได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่แล้วก็ทาหน้าก็ได้ทาตัวก็ได้นะคะวันนี้นะคะหญิงก็มาแนะนำนะคะในส่วนของสินค้านะคะอันนี้สุดท้ายคือ870 บาทเอาลืมบอกราคานะคะ แต่หลอดใหญ่ไหมคะใหญ่มาก180นะคะใช้กันนานๆเลยนะคะก็วันนี้ค่ะหวังว่าความรู้นะคะเล็กๆน้อยๆเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่เอามาแนะนำในวันนี้นะคะก็จะเป็นประโยชน์กับทุกคนอย่าลืมนะคะกลับไปทานโปรไบโอติกให้ต่อเนื่องนะคะเพื่อเสริมภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองนะคะแล้วก็ทาครีมกันแดดด้วยนะคะเราจะได้ป้องกันเราจากการเป็นมะเร็งผิวหนังค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สำหรับตัวของผลิตภัณฑ์ของอะโทมี่นะคะนอกจากผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพและเกี่ยวกับเรื่องของความสวยงามแล้ว เรายังมี สินค้าอื่นๆที่น่าสนใจที่ใช้ในบ้านในครัวเรือนอาหารหลายๆหมวดหมู่เลยทีเดียว ถ้าท่านไหนนะคะยังไม่เคยเข้าเว็บไซต์ของเราค่ะ ก็อย่าลืมเข้าไปนะ ลองดูในเว็บไซต์ของเรานะคะ เข้าไปใน shopping mall ก็จะเห็นว่าสินค้าของเราเนี่ยมีความหลากหลายมากๆเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งเชื่อแน่ว่าถ้าได้ลองใช้ติดใจแน่นอน